สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาโคกหนองนา มาสูดอากาศบริสุทธิ์เช้าๆ มาที่คันนาทองคำ ที่ปลูกฝรั่งกิมจู ปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้ครับ เฮาตอนฝรั่งกิมจูไว้ กิ่งใดที่ตรงงามเฮากะตอนครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อ กิ่งใดที่มันเฮ็ดให้ต้นสูง เฮาเก็บผลผลิตยาก เฮากะตัดกิ่งไว้ครับ บ่ให้สูง เพื่อเวลาเขาแตกกิ่งแล้ว เฮาสิได้เก็บผลผลิตง่ายๆ ครับ สำหรับฝรั่งกิมจู บุ้ย เสียงกาเว้ายามมื้อเช้า ม่วนบ่ครับ <laughs> ฝรั่งกิมจูที่พี่น้องปลูก มันสิมีรอบของการออกผล ก็คือ 6 เดือนครับ ในช่วงเวลาที่เขาออกกิ่งใหม่ แตกยอดใหม่ ไปจนถึงให้ผลผลิตก็ 6 เดือน เฮากะนับถอยหลังก็ได้ครับ ว่าต้องการต้นนี้ หรือแถวนี้ต้องการให้ออก ในช่วงเดือนนี้ เฮาก็นับถอยหลังมาแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง พี่น้องที่เฮ็ดฝรั่งกิมจูก็คงสิเชี่ยวชาญอยู่แล้ว ส่วนพี่น้องที่ปลูกอยู่ปลูกกินในฮั้วในสวนใกล้บ้าน หลังบ้านก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ตัดแต่งกิ่งก่อน 6 เดือน เดือนที่เฮาต้องการให้ออกผล เก็บผลผลิตใหญ่โตเต็มที่ สามารถนำไปกินได้ก็เดือนที่ 6 นะครับ ใช้เวลา 6 เดือน อย่างเช่นต้นนี้ครับ แต่งเรียบร้อยก็สิสามารถเอื้อมเก็บผลผลิตได้ครับ ถ้าบ่ทันแต่งก็พุ้นครับ สูงๆ แบบนั้น มันเก็บผลผลิตยาก เก็บหน่วยยาก แล้วก็ทรงพุ่มเขาอาจจะกีดขวางทางย่าง ทางเดิน ทางรถ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ โชคดีมีความสุขในการเฮ็ดสวน เฮ็ดเกษตร เฮ็ดโคกหนองนา สวัสดีครับ
กว่าสิผ่านมาได้ ขีดอันตราย บ่ตายจังยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทาง เหมือนมีเพียงร่าง แต่บ่มีลมหายใจ